เศรษฐกิจไม่ดีอะ มันไม่ดีจริง ๆ หรือว่าแค่คนคิดไปเอง
คือมันไม่ดีจริงใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยปีปีหนึ่งมีการเปิดตัวที่อยู่อาศัยใหม่เฉพาะในกรุงเทพเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน หน่วยนะแต่พอเจอโควิดเข้าปี หกสาม เหลือแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน ปี หกสี่ เนี่ยเหลือแค่ หกหมื่นสามพัน มันตกลงมาเรื่อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับหกห้า หกหก ก็ค่อยๆดีขึ้นเกือบเกือบแสนเหมือนเดิม
อืม
นะทีนี้พอปี หกเจ็ด มันลดลงมาเหลือแค่ประมาณ หกหมื่น นี่ลดลงมาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละแต่ยังดีกว่าช่วงโควิด อันนี้เป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเราเป็นหนี้สาธารณะ สิบ ล้านล้านบาทตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วเนี่ยนะเมื่อก่อนนี้ญี่ปุ่นมาลงทุนเมืองไทยเนี่ยเศรษฐกิจเราเติบโตแต่เดี๋ยวนี้จีนมาลงทุนเมืองไทยกลับโกยเงินกลับไปหมดเลยอันนี้เศรษฐกิจเราไม่เติบโตเนี่ยนะครับก็ย่ำแย่จริงอย่างเป็นครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยครับมีการเปิดตัวโครงการใหม่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน หน่วย
อืม
ดังนั้นถ้าทั้งปีเนี่ยอาจจะไม่ถึง สี่หมื่น หน่วย
ครับ
ปีที่แล้วจากแสนหนึ่งเหลือ หกหมื่น ก็ถือว่าน้อยแล้วปีนี้อาจจะแค่ สี่หมื่น ไอ้อย่างนี้นี่แสดงว่ามันย่ำแย่จริงนะครับ
อือฮึ
คืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นเครื่องชี้อย่างหนึ่งว่าเศรษฐกิจไม่ดีมันดีหรือไม่ดีเนี่ยถ้าไม่ดีเนี่ยก็ไม่เปิดตัวโครงการเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ไม่ซื้อทรัพย์สิน
อืม